สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกาหรือว่ายูกิไหทองคำนั่นเองสำหรับยูกินะคะอย่างที่เราก็เคยได้มีการพูดถึงนะคะว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มาไกลมากๆนะคะไม่ใช่แค่ความสามารถของเธอที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะยูกิเองเนี่ยเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าพัฒนาในหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นความสวยของเธอนะคะที่เรียกได้ว่าสวยเพิ่มขึ้นเนี่ยตลอดเลยนะคะ หลายๆคนนะคะก็ต่างบอกว่ายูกิเนี่ยนะคะแม้ว่าจะอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นก็ถือได้ว่าอายุยังน้อยมากๆแต่ว่าเธอเนี่ยนะคะเรียกได้ว่าฉายแววความสวยความน่ารักของเธอเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะเราก็ได้เห็นนะคะมุมน่ารักน่ารักของเธอแล้วตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าความสวยของเธอเนี่ยก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยต่างบอกว่าเธอเนี่ยนะคะลงประกวดนางงามยังได้เลยเพราะว่าถือได้ว่าสวยมากๆเธอเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองมีวินัยทั้งในเรื่องของการฝึกซ้อมฝึกฝนนะคะรวมทั้งดูแลหุ่นของตัวเองรวมทั้งก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความสวยที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยด้วยความที่เป็นลูกครึ่งด้วยนั่นเองนะคะเราก็ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนนะคะผลงานของยูกิกันได้แล้วอย่างยูกินะคะตอนที่เธอเนี่ยได้มีการเข้าวงหมอลำเสียงวิหกนะคะโดยเริ่มแรกตอนนั้นเนี่ยนะคะก็ได้มีการเข้าวงเนี่ยพร้อมกันเลยนะคะกับพี่ชายอย่างแบมธนวัฒน์สำหรับพี่แบมธนวัฒน์เองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นพี่ชายอีกคนหนึ่งนะคะที่สนิทกับยูกินะคะด้วยความที่เข้าวงเนี่ยมาพร้อมกันแล้วก็ได้รับการเปิดตัวเนี่ยพร้อมกันนะคะแล้วก็อยู่กับวงหมอลำเสียงวิหกเนี่ยมานานหลายปีอะไรอย่างนี้นะคะออกงานด้วยกันทำงานด้วยกันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยนะคะสนิทกันนั่นเองแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็เคยได้เห็นนะคะเป็นไลฟ์ขึ้นบ้านใหม่นะคะของยูกิเพ็ญผกากับแบมธนวัฒน์ซึ่งเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของพระเอกอย่างแบมธนวัฒน์นะคะก็ได้มียูกิเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญด้วยนั่นเองนะคะ เรานะคะก็ได้เห็นเป็นมุมน่ารักของทั้งสองคนที่เรียกได้ว่าช่วยเหลือกันเนี่ยตลอดเลยนั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนั้นนะคะอย่างล่าสุดเราก็ได้เห็นนะคะพระเอกแบมธนวัฒน์เนี่ยได้มีการลงรูปนะคะเป็นรูปแบบว่าเมื่อหลายปีที่แล้วน่าจะเป็นรูปตอนที่ทั้งคู่เนี่ยนะคะเข้าวงมาใหม่ๆตอนนั้นก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะจำยูกิไม่ได้เลยเพราะว่าเธอเนี่ยตอนนั้นยังเป็นหุ่นจ้ำม่ำเป็นหุ่นหมูน้อยอยู่เลยนะคะก็มีความน่ารักสมวัยในแบบของเธอแฟนๆเห็นก็ต่างเอ็นดูนะคะในความน่ารักสมวัยในตอนนั้นแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วนะคะสำหรับความมาไกลก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยมาไกลจริงๆนะคะตอนนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่ายังอายุแบบน้อยมากๆอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นหุ่นของเด็กที่มีความอ้วนจ้ำม่ำน่ารักน่าเอ็นดูแต่ว่าครั้งนี้เรียกได้ว่าโตเป็นสาวนะคะในวัยอายุ 15 ปีนะคะก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเธอนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมความน่ารักนั่นเองนะคะแล้วก็ความสวยของเธอครั้งนี้นะคะก็เรียกได้ว่าพระเอกแบมเองก็ได้มีการออกมาเปิดเผยภาพนะคะแล้วก็ได้พูดถึงนะคะสำหรับความน่ารักนี้ของยูกินั่นเองนะคะยังไงก็สามารถไป ติดตามนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทางพระเอกแบมธนวัตรนะคะแล้วก็ยูกิเพ็ญผกากันได้ เราเนี่ยนะคะก็เชื่อได้เลยนะคะว่าก็น่าจะมีผลงานของทั้งคู่เนี่ยปล่อยออกมาอย่างแน่นอนอาจจะเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดพิเศษหรือเปล่าอะไรยังไงก็ต้องมารอติดตามกันนะคะเพราะว่าเหมือนว่าจะมีการเปรยๆนะคะพูดถึงโปรเจกต์ออกมาด้วยนั่นเองนะคะก็สามารถไปติดตามสนับสนุนนะคะผลงานกันได้เลยนะคะสำหรับครั้งนี้ วันนี้เองนะคะเราก็ถือได้ว่าได้มาพูดถึงนะคะสำหรับความน่ารักนั่นเองนะคะของทั้งคู่นั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่ามีมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้วก็มักจะมีภาพน่ารักน่ารักย้อนวัยเนี่ยให้เรานะคะได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นมุมที่เราเนี่ยได้เห็นกันอยู่บ่อยๆยังไงก็อย่าลืมไปติดตามสนับสนุนนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะให้ทั้งคู่กันได้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ